สวัสดีค่ะ วันนี้ครูถาจะมาสอนเรื่องการเปิดดอกเห็ดนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ในการเปิดดอกเห็ดมีอยู่ด้วยกันหลายอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือช้อนซึ่งเราจะใช้ด้ามช้อนนะคะ แล้วก็มีก้อนเชื้อเห็ดที่แก่จัดที่พร้อมที่จะเปิด ซึ่งรู้ได้ไงว่ามันแก่ก็คือเชื้อมันจะเดินเป็นก้อน แล้วมันก็จะมีพวกกระจุกขาวๆอย่างนี้เป็นกลุ่มของเส้นใยนะคะ ที่เราพร้อมที่จะเปิดดอก การเปิดดอกวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือการที่เป็นวิธีที่นิยมนะคะก็คือเขาจะ ให้ดึงจุกประหยัดสำลีออกมานะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ ช้อนใช้ด้ามช้อนนะคะเขี่ยทำความสะอาดหน้าก้อนแบบนี้นะคะนี่นะคะเขี่ยเอาพวกเมล็ดข้าวฟ่างที่เราเป็นหัวเชื้อเห็ดนะคะเขี่ยออกมาแบบนี้นะคะ เขี่ยออกมาทำความสะอาดออกมานะคะ เดี๋ยวนะคะ อย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะเขี่ยออกมา ไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเขี่ยออกจนเป็นหลุมนะคะ แต่ว่าให้เกิดรอยแผลใหม่แบบนี้ค่ะนี่ค่ะเขี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ ดึงถุงพลาสติกขึ้นมาให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อบังคับให้ดอกมันโผล่มาถึงตรงนี้แล้วค่อยมีดอกเห็ดนะคะ จะทำให้ เห็ดของเรามีก้านดอกที่ยาว ผู้ผลิตเห็ดก็จะได้น้ำหนักเห็ดที่ดีแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเอาก้อนนี้ไปวางนอนนะคะ วางนอนไว้ในโรงเปิดดอก แล้วเราก็จะรดน้ำเฉพาะก้อนเชื้อนี่คือวิธีที่หนึ่งประมาณ 5-7 วันก็จะมีดอกเห็ดให้เราเก็บได้ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ที่สองนะคะ ก็คล้ายๆวิธีที่หนึ่งเอา จุกประหยัดสำลีออกมานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดหน้าก้อนเหมือนเดิม เคลียร์ ทั้งเศษด้ายแล้วก็เมล็ดข้าวฟ่างออกมาให้เกิดรอยแผลใหม่เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ดึงถุงพลาสติกขึ้นมาแล้วก็เอาคอขวดออกมา มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ วิธีนี้กับวิธีแรกก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน วิธีนี้โอกาสที่น้ำจะเข้าไปก็เยอะกว่า แต่เพราะว่าไม่มีคอขวดล็อกอยู่ วิธีที่3คือการกรีดข้างถุงนะคะ ก็คือเราหามีดคมๆมานะคะ แล้วเราก็กรีดข้างถุงแบบนี้ค่ะ กรีดลงไปเลย นักเรียนจะกรีดแบบตรงๆลงมาหรือจะเป็นตัว X ก็ได้แล้วแต่ แต่วิธีนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการนอนไม่ได้แล้วนะคะ ต้องวิธีการตั้งอย่างเดียว แล้วตั้งทีนี้ถ้าเรากรีด หลายๆก้อนเราวางชิดกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าดอกเห็ดจะออกมาชนกัน นักเรียนต้องวางให้ห่างกัน เพราะว่าดอกนี้จะออกมา ดอกนี้จะออกมา วิธีนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นที่นิยม เพราะว่าเปลืองพื้นที่ พวกฟาร์มเห็ดเขาจะไม่นิยม แต่ถ้านักเรียนซื้อไป4ก้อน5ก้อนจะทำกินที่บ้านโอเควางได้ แล้วเราก็จะรดน้ำนะคะรดน้ำแล้วดอกเห็ดก็จะออกมา จากรอยที่เรากรีด วิธีที่ 4 นะคะ การเปิดดอกวิธีนี้คือการพับปากถุงให้เสมอกับ ปากของก้อนเชื้อก็เอาคอขวดออกมานะคะทำแบบนี้เลยค่ะนักเรียน แล้วก็เอาคอขวดออกเมื่อกี้จุกประหยัดสำลีนะคะครูพูดผิด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะพับปากถุงให้เสมอขอบนี้แค่นี้ค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถ เอาคัตเตอร์หรือมีดคมๆตัดก็ได้ หรือพับอย่างนี้ก็ได้ แต่วิธีนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราตั้งเมื่อไหร่แล้วรดน้ำน้ำก็จะขังทำให้เกิดราเมือกในถุงคือน้ำขัง เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็ต้องใช้นอนเหมือนเดิม แล้วก็รดน้ำห้ามน้ำเข้าบริเวณปากขวดนะคะ วิธีนี้มันก็จะมีข้อดีข้อเสียก็คือได้ดอกจำนวนเยอะใช่ไหมคะ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะ แต่ก้อนเชื้อก็จะหมดเร็ว คือเชื้อจะหมดอายุเร็ว เชื้อจะหมดเร็ว เพราะว่ามือออกเยอะนะคะ ค่ะ วิธีเปิดดอกวิธีที่ 5 นะคะ ก็คือวิธีเปลือยถุง เปลือยถุงทำยังไง นักเรียนเอาก้อนที่เชื้อเดินเต็มที่มาแล้ว เอาจุกประหยัดสำลีออกนะคะ เอาคอขวดออก คือทุกอย่างก็คือเปลือยเลย เราก็จะเอามีดคมๆมาตัดเพื่อแกะถุงออกแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เปลือยถุงเลยนะคะ นี่เปลือยถุงออกไปเลย แต่วิธีนี้ เราก็ต้องมีภาชนะรองอย่างเช่นตะกร้าขนมจีนเอากระดาษรองข้างล่างนะคะ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ แล้วก็ไปตั้งไว้ในห้องที่มีความชื้นแล้วเราก็รดน้ำการรดน้ำวิธีนี้ถ้าเราเอาขันตักน้ำหรือสายยางฉีดเลยแน่นอนมันต้องชะขี้เลื่อยลง แล้วก็เราก็จะผอมลงทุกวัน เพราะฉะนั้นควรจะเป็นการสเปรย์หรือไม่งั้นก็ฉีดฝอยน้ำฝอยๆรดนะคะ ถึงต้องมีภาชนะรอง แต่เห็ดจะออกทุกทิศทางเลย ออกเยอะแต่ดอกขนาดเล็กนะคะ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ไม่เป็นที่นิยม โอเคค่ะ นี่คือวิธีสุดท้ายในการเปิดดอกค่ะ